กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระอาทิตย์กับพระจันทร์ครองรักกันอยู่บนท้องฟ้า โดยมีพยานรักตัวน้อยๆ คือดวงดาวกระจายอยู่บนท้องฟ้า ในเวลานั้นโลกเต็มไปด้วยความสว่างไสว น้ำในแม่น้ำไหลเป็นทางยาว มีสายฝนเมฆหมอกเคลื่อนไหวอย่างตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง พระอาทิตย์มองเห็นร่มเงาที่ทอดตัวอยู่ตามหุบเขา ทันใดนั้นก็เกิดความรู้สึกหลงรักขึ้นทันที พระอาทิตย์พยายามไล่จับเงานั้น แต่ทุกครั้งที่กำลังเอื้อมมือถึง เงาก็หลบหนีไป พระอาทิตย์พยายามส่องแสงแรงขึ้น แรงขึ้น เพื่อให้เงานั้นชัดเจน และไล่ตามเงาจนหลงลืมพระจันทร์และลูกน้อยของตน ส่วนทางด้านพระจันทร์รู้สึกเหนื่อยล้ากับการปลอบใจลูกๆ จนวันแล้ววันเล่าพระอาทิตย์ก็ยังไม่กลับมา แม่ครับ แม่ครับ แล้วพ่อไปไหนครับ ตั้งหลายวันแล้วพ่อยังไม่กลับมาเลย พ่อเขาไปทำงานแหละลูก เดี๋ยวก็คงกลับมา พระจันทร์จึงตัดสินใจพาลูกๆหนีไปอยู่อีกฟากหนึ่งของท้องฟ้า เมื่อพระอาทิตย์กลับมาอีกครั้งก็รู้ว่าท้องฟ้าของตนมีแต่ความว่างเปล่า พระอาทิตย์เสียใจมากและพยายามตามหาพระจันทร์ขึ้นไปอีกฟากหนึ่งของท้องฟ้า ส่วนทางแม่พระจันทร์ก็ได้พาลูกน้อยของตนหนีไปอยู่อีกทางหนึ่งของท้องฟ้า ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงทำให้พระอาทิตย์กับพระจันทร์พลัดพรากกันตลอดกาล